ไปพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เกิดน้ำท่วมแต่ทางเทศบาลนครภูเก็ตก็มีการเตรียมความพร้อม ติดตั้งเครื่องสูบน้ำและสถานีสูบน้ำและจุดบริการกระสอบทราย เพื่อรับมือฝนตกหนักในช่วง แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ เทศบาลนครภูเก็ตเตรียมพร้อมรับมือฝนตกหนักหลังกองอำนวยการน้ำแห่งชาติแจ้งเตือนภูเก็ตเป็นพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยทางเทศบาลนครภูเก็ตได้เตรียมการรับมือทั้งการบรรจุกระสอบทรายสำหรับบริการประชาชน ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในคลองบางใหญ่ ติดตั้งเครื่องสูบน้ำและสถานีสูบน้ำขุดลอกคูคลองท่อระบายน้ำพร่องน้ำในคลองให้เหลือน้อยที่สุด ปักเสาป้องกันเขื่อนชำรุด เตรียมบุคลากรด้านปภและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ทราบ รวมทั้งจัดกำลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบปริมาณน้ำขัง พร้อมเฝ้าระวังประจำโรงสูบน้ำเพื่อติดตามสถานการณ์และเก็บขยะในคลอง พื้นที่ตำบลตลาดใหญ่และตำบลตลาดเหนืออย่างต่อเนื่องครับ
ทางนี้ขอให้พี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังได้ โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้คูคลอง และพื้นที่ที่เคยมีน้ำท่วมขังบ่อยครั้ง ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ หากได้รับความเดือดร้อนขอให้แจ้งได้ที่สายด่วนเทศบาลนครภูเก็ต โทร หนึ่งหนึ่งสามสอง หรืองานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครภูเก็ต หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง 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 และโทร หนึ่งเก้าเก้า ค่ะ